หัวไขควง พี เอช ทู ครับเพื่อนๆนะ หัว พี เอช ทู นะครับพร้อมกับแม่เหล็กนะครับ นะพร้อมกับแม่เหล็กนะครับ นะดูดหัวน็อตได้นะครับเพื่อนๆนะนะครับนี่นะ ครับแล้วก็หัวเล็กแบบนี้นะครับ จะเข้าร่องหัวน็อตนะครับ นะน็อตโดยทั่วไป นะไม่ว่าจะเป็นน็อตดำน็อตขาวน็อตสกรู ครับเพื่อนๆนี่อย่างนี้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ พี เอช ทู เจ้าตัวนี้นะครับจะมีอ่าเขาเรียกว่าร่องสำหรับ จับหัวน็อตนะครับเพื่อไม่ให้หัวน็อตหลุด นะจะแน่นแล้วก็ ทำให้นะครับการขันน็อตนั้นมีประสิทธิภาพนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆมันจะมีร่องอยู่ครับ นะ ครับแล้วก็นะครับเจ้า ตัว บล็อกมันนะครับก็จะเป็นบล็อกมาตรฐาน แล้วก็มีร่องสำหรับการล็อกนะครับ ร่องสำหรับการล็อก เพื่อนๆนะอาจจะใช้ไขควงนะครับนะหัวไขควง นะครับหัวไขควงนะทุกรุ่นนะครับจะมีร่องมาตรฐานสำหรับการใส่บล็อก นะครับ นี่นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะจะเข้าได้พอดีนะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่กับหัวบล็อกก็ได้นะครับ สว่านบล็อกนี่ได้นะครับ มาเป็นชุดเลยครับเพื่อนๆนะตัวนี้มาเป็นชุดเลยนะครับ ห้าตัวนะครับเป็นชุดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเหล็กเป็นเหล็กแบบ ห้า เค หรือ เค ห้า เพื่อนๆนะ นะเหล็กนะครับเป็นเหล็ก เค ห้า เหล็ก steel steel แข็งแรงนะครับ ทนทานแข็งแรง นะ เจ้าเหล็กนะครับ เค ห้า นะมาตรฐาน เรื่องของวัสดุช่างนะครับ นะ นี่ นะเพื่อนๆ